คณิตคิดสนุก วิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เรื่องการลบจำนวนโดยวิธีการตั้งลบ โดยคุณครูวิชุนี รักวีรธรรม สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูกันอีกแล้วนะคะสำหรับในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆเนี่ยมาลบโดยวิธีการตั้งลบกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลย ก่อนที่เรานะคะจะไปเริ่มตั้งลบกัน เรามาทบทวนเรื่องหลักกันก่อนค่ะ ดังตัวอย่างนะคะ จำนวน 73 เนี่ยเป็นยังไงคะ หลัก 10 ก็คือเลข 7 มีค่าเท่ากับ 70 ส่วนหลักด้านหลังนะคะ สีฟ้าเป็นหลักหน่วยก็จะมีค่าเท่ากับ 3 นั่นเองค่ะ เรานะคะจะเป็นเช่นเดียวกันเลยในการลบแล้วก็การบวกที่เป็นการตั้งหลักนะคะ เราจะนำแค่ในเลขในหลักเดียวกันน่ะมาลบกันเท่านั้นค่ะ ถ้าเป็นการบวกก็จะนำมาบวกกันในหลักเดียวกันเท่านั้นนะคะ ถ้าใครยังงงอยู่เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ เรามาดูตัวอย่างแรกกันเลยนะคะ ข้อแรก 58 ลบ 4 วิธีทำนะคะก็เช่นเดียวกันกับวิธีการบวกเลยค่ะ โดยเด็กๆตั้ง 58 ลงมาก่อนเลย จากนั้นเขียนเครื่องหมายลบ แล้วก็เลข 4 ค่ะ เป็นหลักหน่วยหรือหลัก 10 คะ ใช่แล้วนะคะ เป็นหลักหน่วยดังนั้นจะต้องอยู่ท้าย ต้องลบที่ตรงตำแหน่งกับเลข 8 นั่นเองนะคะ จากนั้นเด็กๆก็ลบลงมาเลยค่ะ 8 ลบ 4 เหลือ เด็กๆจะใช้วิธีการหักนิ้ว การนับถอยหลังนะคะ หรือว่าการนับชกก็ได้ ก็จะได้คำตอบเท่ากับ 4 นั่นเองค่ะ ส่วนเลข 5 นะคะ มีตัวอะไรที่เขาต้องลบไหมคะ ไม่มีนะคะ เด็กๆก็ดึงเลข 5 นะคะ ลงมาได้เลย ดังนั้น ข้อนี้ก็จะตอบว่า 54 นั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างที่2นะคะ 89 ลบ 27เช่นเดิมเลยนะคะ เราก็ เขียนวิธีทำนะคะ แล้วก็ตั้ง 89 ขึ้นมาก่อน เขียนเครื่องหมายลบ จากนั้นเอาตัวเลขด้านหลังนะคะ 27 เลข 2 ต้องตรงกับเลขอะไรเอ่ย ถูกต้องนะคะ ตรงกับเลข 8 แล้วก็เลข 7 ตรงกับเลข 9 นั่นเองค่ะ เพราะว่าอยู่ในหลักเดียวกันนะคะ เป็นหลัก 10 เหมือนกัน หลักหน่วยเหมือนกันนั่นเองเรามาเริ่มตั้งแต่หลักหน่วยเลยนะคะ นำ9ลบ7เหลือ เยี่ยมเลยค่ะ เหลือ 2 นะคะ ส่วนหลัก 10ล่ะคะ 8ลบ2เหลือ ใช่แล้วนะคะ เหลือ 6 ดังนั้นข้อนี้ก็จะตอบว่า 62 นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากใช่ไหมเอ่ย ต่อไปเรามาลองดู ตัวอย่างสุดท้ายกันนะคะ 91 ลบ 27 วิธีทำนะคะก็เหมือนเดิมเลยค่ะ เราก็นำเลขตัวตั้งมาตั้งก่อน เขียนเครื่องหมายลบ แล้วก็ตามด้วย เลขที่เราต้องการนำมาลบนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำเลขหลักหน่วยมาลบกันก่อน เลข1เนี่ยมันน้อยกว่าเลข7นะคะ แบบนี้มันจะลบได้ไหมเอ่ย ลบไม่ได้ ดังนั้นเลข1จึงไปขอหลัก10มานะคะ1 10 1 10ก็คือ10นั่นเองนะคะ จากเลข9ก็จะกลายเป็นเลข8นะคะ เมื่อเลข1เนี่ยไปขอเลข9มาแล้ว10นะคะ ก็จะกลายเป็นเลข11ทีนี้มากกว่า7หรือยังคะ ใช่แล้วนะคะ มากกว่า7แล้วเราก็สามารถนำ11ลบ7เหลือเท่าไหร่คะเนี่ยเด็กๆ ถูกต้องค่ะ เหลือ4ค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ เลข9เราให้เขายืมไปแล้วนะคะ ก็จะเหลือ8นั่นเองนะคะ จากนั้นก็ นำไปลบออก2เหลือ6ดังนั้นข้อนี้ก็จะได้คำตอบว่า64นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ไม่งงใช่ไหมเอ่ย หลังจากที่เด็กๆนะคะได้เรียนรู้วิธีการทำนะคะ ดังตัวอย่างแล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยมาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ จะได้เก่งๆขึ้นนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย